ເອົາລະ ສຳລັບເທື່ອນີ້ກູດເອງກໍຈະມາເລົ່າໜຶ່ງໃນປະສົບການດີໆໃນການເດີນທາງຂອງກູດຈາກລາວໄປທີ່ປະເທດສິງກະໂປ. ແມ່ນແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ຈາກລາວໄປທີ່ປະເທດສິງກະໂป ເຊິ່ງວ່າເປັນການບັນທຶກວິດີໂອນີ້ ກູດໄດ້ບັນທຶກໄວ້ໃນຊ່ວງໄລຍະປີ 2018 ເຊິ່ງວ່າເປັນໂອກາດທີ່ວ່າກູດໄດ້ໄປຢ້ຽມຢາມສະຖານທູດຂອງປະເທດອັງກິດຢູ່ທີ່ສິງກະໂປນັ້ນເອງເນາະ. ເຊິ່ງວ່າຕອນນັ້ນ ສາເຫດທີ່ພາໃຫ້ກູດໄດ້ໄປກໍຍ້ອນວ່າໃນຊ່ວງ 2018 ກໍເປັນຊ່ວງການປະກວດຮູບເງົາສັ້ນຢູ່ທີ່ຝັ່ງລາວໃນເທດສະການໜຶ່ງຂອງລາວ ແລະ ຜະເອີນວ່າໜັງສັ້ນຂອງກູດວ່າໄດ້ຮັບອັນດັບທີ 1 ນະ ໄດ້ຮັບອັນດັບທີ 1 ແລ້ວກໍເລີຍວ່າເພິ່ນມີການຄັດໃຫ້ໄປທີ່ປະເທດສິງກະໂປ ກໍເລີຍເປັນໂອກາດເປັນຄັ້ງທຳອິດທີ່ກູດອອກນອກປະເທດໃນປີ 2018 ແລະກໍເປັນປີທຳອິດທີ່ກູດເຮັດພາສປອດໃນປີ 2018 ແລະກໍໄດ້ອอกนอกประเทศนั่นเองนะทุกคน ซึ่งว่าการเดินทางในครั้งนี้กูดเองก็จะจากຫຼວງພະบາງไปที่เวียงจันทน์ แล้วก็ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย หลังจากนั้นก็จะออกจากสนามบินสุวรรณภูมิของประเทศไทยไปที่ประเทศสิงคโปร์ แต่ว่าหนึ่งในเหตุการณ์ที่กูดยังจื่อบ่ลืมก็คือว่าตอนที่กูดได้มีโอกาสไปฮอดที่สนามบินสุวรรณภูมิแม่นบ่ทุกคน ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของกูดเลยแหละเนาะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้น เดี๋ยวผมจะขออธิบายแล้วก็พูดเล่าเรื่องทั้งหมดเป็นภาษาไทยให้กับทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ คืออย่างนี้ครับ คือแบบว่าตอนที่ผมออกจากสนามบินที่เวียงจันทน์ไปที่ลง แล้วก็ไปลงเครื่องที่ หรือว่าไปที่สนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหมครับ แล้วก็ทีนี้ตอนที่ไปก็ไปด้วยกันทั้งหมด 3 คน มีทีมงานไปด้วยกันทั้งหมด 3 คน ก็คือผู้ที่ได้รับคัดเลือกนะครับทุกคน 3 คน แล้วด้วยความที่แบบผมก็เป็นครั้งแรกที่ออกนอกประเทศด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วคราวนี้เวลาไปถึงมันก็จะมีรถผู้โดยสารมารับ จะเป็นรถตู้แบบมารับเพื่อจะขนส่งผู้โดยสารไปอีกที่ของสนามบินสุวรรณภูมินะ แล้วพอดีผมก็ไปถึง แล้วก็ทีนี้ผมก็คิดว่าเพื่อนอีก 2 คนน่าจะตามหลังผมมา แล้วผมก็รีบขึ้นรถไปก่อน ขึ้นรถตู้ไปก่อน แล้วทีนี้เวลาขึ้นไปปั๊บ อ้าว เหลียวหลัง เฮ้ย เพื่อนไปไหน <laughs> ซึ่งอีก 2 คนเขาจะมีประสบการณ์ในการเดินทางไง คือผมไม่มีประสบการณ์ ผมก็ต้องอาศัยเขาทั้งสองคนที่มาด้วยกัน ก็คือจะมีพี่ตูนแล้วก็นิโคล ซึ่งเป็นชาวต่างชาติ เขาเป็นคนประเทศอิตาลีนะครับทุกคน แล้วทีนี้ผมก็หลังจากที่ขึ้นไปแล้ว ขึ้นรถตู้ไปแล้ว ทีนี้เวลาที่รถตู้มันก็จะขับเคลื่อน แล้วก็ส่งผู้โดยสารขึ้นไปที่จุด เรียกว่าเป็นจุดเช็คอินใช่ไหมครับ เพื่อจะให้ผู้โดยสารไปเช็คอินที่แล้วก็จะเดินทางต่อ แล้วทีนี้ผมก็กังวลมากนะครับทุกคน เพราะว่าผมไปแล้วก็ทีนี้ผมก็รอเพื่อนมา เฮ้ย ไม่มา ทำไมนานจัง ผมรอน่าจะประมาณ 5 นาที 10 นาทีได้นะครับทุกคน แล้วก็ผมก็คิดว่า เอ้ย เอาแล้วไงกูแบบ <laughs> ขอโทษนะครับ เอาแล้วไงที่แบบว่ากลัวจะตกเครื่องนะครับทุกคน ผมกลัวตกเครื่องมาก เพราะผมไม่รู้ผมจะต้องทำยังไง เริ่มต้นยังไง เพราะว่าผมก็กลัวแบบ เอ้ย มันน่ากลัวไม่ตรงไฟลต์อ่ะ มันอาจจะไปไม่ทันเครื่องเนี่ยประมาณเนี้ย ผมก็รอ ทำยังไงดีวะ ตอนนั้นผมก็แบบเดินไปเดินมากังวลอยู่หลายรอบอยู่แหละ ผมก็เลยตัดสินใจแบบเอาวะ เดินกลับหลัง ผมก็กะว่าจะเดินกลับแบบกลับไปที่เดิมแหละ เผื่อจะได้เจอเพื่อนๆ เขาอาจจะกำลังเดินทางมา เผอิญผมก็เดินกลับแล้วทีนี้ก็ด้วยความโชคดีนั่นแหละทุกคน เดินไปประมาณสักก้าวนะ แล้วก็จะมีเพื่อนเขาก็ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมา ผมก็โอ้โห แบบโล่งใจ รอดตายแล้วกู <laughs> ประมาณนั้นแหละ เป็นประสบการณ์บิน บอกว่าที่สนามบินสุวรรณภูมิที่ประเทศไทยคือแบบใหญ่มากทุกคนใหญ่จริงๆกว้างใหญ่มาก แล้วก็อีกอย่างที่จุดเช็คอินอ่ะคนจะมาต่อแถวกันเยอะ แล้วก็เรียงแถวกันเยอะเลยนะทุกคนบอกว่าผมก็ต้องได้ต่อแถวไปเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ผมกังวลก็คือผมกลัวอาจจะตกเครื่องซะมากกว่านะครับทุกคนเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกที่การเดินทางทุกคนหากใครเป็นครั้งแรกในการเดินทางด้วยเครื่องบินนะบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่แบบตื่นเต้นมาก แล้วก็มันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีใช่ไหมเพราะว่าเราก็ไม่มีประสบการณ์ไงทุกคน แล้วก็ต้องอาศัยเพื่อนอีก2คนที่มาด้วยกันอย่างเงี้ยแต่ว่าทีนี้เขาก็ แยกทางในตอนนั้นก็คือผมกังวลมาก นั่นแหละเป็นประสบการณ์แล้วก็สุดท้ายพวกเราก็มาเจอกัน แล้วก็ เดินทางจาก สนามบินสุวรรณภูมิไปที่สิงคโปร์แล้วก็ถือว่าถึงที่นู่นด้วยความสวัสดิภาพนั่นเองนะทุกคนก็คือถึงสิงคโปร์ ได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง แต่ว่าช่วงที่เดินทางไปในตอนนั้นก็คือจะเป็นช่วงฤดูฝนที่สิงคโปร์ที่พวกผมไปก็เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะเดือน 11 ใช่ไหมแล้วก็ที่นู่นเขาก็เป็นช่วง ฤดูฝนของเขาอยู่ที่นู่น นั่นแหละก็คือประสบการณ์ที่สิงคโปร์แล้วก็บอกแล้วว่าประเทศสิงคโปร์ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศใช่ไหมครับที่ว่าเป็นประเทศที่อยู่บนเกาะใช่ไหมคือทุกคนได้รู้คือแล้วก็เป็นประเทศที่เรื่องน้ำดื่มนี่ก็คือจะเป็นราคาที่แพงเนื่องจากที่นู่นไม่มีน้ำจืดใช่ไหมเขาก็ต้องมีการนำเข้าเรื่องน้ำดื่มก็จะแพงนิดหน่อย แล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่บอกแล้วว่าเป็นประเทศที่สะอาดมากนะทุกคนคือเขาจะมีระเบียบกันแบบว่า หนึ่งเวลาที่คุณเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยคือตามที่รู้มาเขาอาจจะไม่ให้แบบมีการนำเข้าหมากฝรั่งเลยนะแบบหมากฝรั่งแบบที่เราเคี้ยวอ่ะเขาไม่ให้มีการนำเข้าเลยนะทุกคนแล้วก็คือขยะห้ามทิ้งแบบ ขว้างแบบ สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคือเขาจะมีกฎระเบียบที่นู่นเขาจะมีการที่ผมรู้มาน่าจะมีการปรับมั้งมีการปรับอ่ะถ้าหากว่าทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง แล้วก็เขาจะมีจุดแบบให้สูบบุหรี่จุดอะไรผมรู้สึกว่าเป็นประเทศที่สะอาดมากแล้วก็เป็นประเทศที่เดินได้ตลอดเวลาเลยทุกคนตั้งแต่ผมไปตั้งแต่วันแรกเพราะว่าผมไปอยู่ที่นู่นก็ประมาณ3วันนะตั้งแต่วันแรกจนวันที่3ก็คือผมจะเดินตลอดเลยถ้าทุกคนเห็นผมคลิปผมในวิดีโอก็คือจะเห็นแบบหน้าผมเนี่ยผอมมากนะ <laughs> แบบ หน้าวูบลงแหละทุกคนเพราะว่ามันเดินทุกวันมันเดินทุกวันคือเพราะว่าด้วยความที่เราอยากจะเห็นแล้วก็เดิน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 นั่นแหละทุกคนแล้วก็ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร หรือว่าจะพบอะไรเหตุการณ์อะไรบ้างก็จะฝากทุกคน ติดตามนะครับติดตามคลิปนี้กันไปก่อนนะผมหากใครมีความคิดอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์หากว่าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกคนร่วมเดินทางไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนแต่ว่าภาพการเดินทางในช่วงที่หลวงพระบางไปที่สุวรรณภูมิผมไม่ได้บันทึกไว้นะครับทุกคน จะมีบันทึกแค่สิงคโปร์นั่นเองเนาะ เอาละพวกเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยไป
ກໍສຳລັບຕອນນີ້ກໍມາຊອກກິນເຂົ້າກ່ອນເນາະ ທີ່ເນື່ອງຈາກມາສິງກະໂປມື້ທຳອິດ ກໍມື້ເຊົ້າກໍຕ້ອງພາກັນໄປເລາະປ່ຽນເงิນກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ທີ່ນີ້ເຂົາເຈົ້າຈະຄ່ອນຂ້າງຈະໃຊ້ແຕ່ເປັນຂອງເງິນຕາສິງກະໂປ. นี่ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามากินอาหารสิงคโปร์เนาะ ໂອເຄເນາະ. ແຕ່ທີ່ຈິງເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາເຈົ້າມີເຄື່ອງປຸງອີກບໍ່ ຫຼືບໍ່ມີກໍບໍ່ <laughs> ມາແລ້ວກໍກິນ ກິນເລີຍແລ້ວກໍແລ້ວ. ກໍສຳລັບຕອນນີ້ເນາະ ກໍພວກເຮົາກໍກິນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວຢູ່ທີ່ສິງກະໂປເນາະ. ກໍຕອນນີ້ກໍພາກັນຄິດວ່າໂປຣແກຣມຕໍ່ໄປພວກເຮົາຈະໄປໃສຕໍ່ ເພາະວ່າທີ່ຈິງເຮົາມາກໍຄິດວ່າຢາກຈະໄປຈຸດທ່ອງທ່ຽວຂອງສິงคโปร์ເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍຍັງປຶກສາກັນຢູ່ເນາະ ນິໂຄແລ້ວກໍໂທນີ້. ຫຼັງຈາກກິນອາຫານແລ້ວ ຕອນນີ້ພວກເຮົາກຳລັງເດີนทางໄປຕໍ່ເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ຕ້ອງໄປຊອກຈຸດທີ່ວ່າສາມາດຫຼິ້ນໄວຟາຍອິນເຕີເນັດໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າພວກເຮົາຕ້ອງການຢາກຈະໃຊ້ອິນເຕີເນັດເພື່ອຊອກຫາແຫຼ່ງຂໍ້ມູນທີ່ວ່າຈະໄປທ່ອງທ່ຽວຕໍ່ເນາະ. ເວລາຢູ່ສິງກະໂປຈະໄວກວ່າຢູ່ລາວ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງເນາະ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ. ນີ້ຄືໄລຟ໌ສະໄຕຂອງນິໂຄເນາະ ບໍ່ຕ້ອງຫຍຸ້ງຍາກຫຼາຍ ສະບາຍໆເນາະ ໃສ່ເກີບແຕະເລາະສິງກະໂປເລີຍ.
ประเทศสิงคโปร์ก็เป็นประเทศกลางพาณิชย์สำคัญของโลกแห่งหนึ่ง โดยเป็นศูนย์กลางการเงินใหญ่สุดเป็นอันดับที่ 4 และเป็นอันดับ 1 ใน 5 ท่าที่วุ่นวายที่สุด เศรษฐกิจซึ่งเป็นโลกาภิวัตน์และมีความหลากหลาย อาศัยการค้าเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลิต ซึ่งคิดเป็นประมาณ 30% ของ GDP ของสิงคโปร์ในปี พ.ศ. 2556
ตอนนี้เราอยู่กลางเมืองใหญ่ ສຳລັບຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍຍ່າງມາເກືອບປະມານ 10 ນາທີເນາະ ກໍຍັງຊອກຫາຮ້ານກາເຟບໍ່ເຫັນເທື່ອເນາະ. ຢູ່ສິງກະໂປສຳລັບຕອນນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍມີການກຽມທີ່ວ່າເຮັດຄຣິສມາດເນາະ ເປັນວັນຄຣິສມາດ.
ໄປໃສຕໍ່ອ້າຍຕູນ ໄປໃສ?
ເດ້ ມັນອັນນີ້ນະ ມັນໄປ ມັນ ທີນີ້ເຮົາຢູ່ນີ້ ຖ້າເຮົາຍ່າງໄປອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນຊິມີພວກນີ້ນະ ກໍບໍ່ໄກ ຍ່າງໄປອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຮົາມາເບິ່ງຢູ່ນີ້ ຄືຖ້າເຮົາຊິໄປບ່ອນເຮົາເວົ້າ ບ່ອນສິງໂຕ ບ່ອນອັນຕຶກ ອັນແມ່ນຫຍັງ ຕຶກແຝດຫັ້ນ ຄິດວ່າເວລາມື້ນີ້
ມັນໄກໂພດເນາະ.
ມັນບໍ່ພໍນະ. ແລ້ວມື້ອື່ນເຮົາເຊັກເບິ່ງ
ວ່າ We go this afternoon after finish. Maybe because they will bring back us at the hotel, I think, so we can have holiday after the
สำหรับประเทศสิงคโปร์นะครับ ก็มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐสิงคโปร์ เป็นนครรัฐสมัยใหม่ แล้วก็เป็นประเทศที่เป็นเกาะขนาดเล็กที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ตั้งอยู่นอกปลายทิศใต้ของคาบสมุทรมยุรา แล้วก็อยู่เหนือเส้นศูนย์สูตร 1 องศา หรือประมาณ 137 กิโลเมตร ดินแดนของประเทศประกอบด้วยเกาะหลักรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับทุกๆคน ซึ่งสิงคโปร์ก็เป็นประเทศที่มีความหนาแน่นประชากรสูงเป็นอันดับที่ 2 ของโลก แม้จะเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียวตามการจัดระบบผังเมือง แล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมสูง อันเป็นผลมาจากอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศที่มีภาษาราชการสี่ภาษา ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษามยุรา ภาษาจีนกลาง และภาษาทมิฬนั่นเองนะครับทุกคน
ພວກເຮົາສອງຄົນເນາະ ກະຂ້ອຍກັບ ແລ້ວກໍອ້າຍຕູນໄດ້ຢືນຢູ່ທີ່ໜ້າບ່ອນທີ່ພັກຂອງພວກເຮົາ ເພາະວ່າໃນຕອນຄ່ຳຂອງມື້ນີ້ເນາະ ພວກເຮົາ ທີ່ຈິງແຜນພວກເຮົານັດກັນໄວ້ສາມຄົນເນາະ <laughs> ນັດກັນໄວ້ສາມຄົນ.
ຕິດຕໍ່ຫານິໂກ້ໄດ້ ຈັກໄປໃສ.
ແຕ່ວ່ານິໂຄບໍ່ຮູ້ໄປທາງໃດເນາະ ເພາະວ່າພວກເຮົາຄິດວ່າລາວໜ້າຈະໄປນຳໝູ່ລາວເນາະ. ເພາະທີ່ຈິງພວກເຮົາຕັ້ງໃຈວ່າຊິໄປຈຸດອັນນັ້ນກໍ
ມາຣີນເບ
ມາຣີນາເບເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນຈຸດໜຶ່ງທີ່ວ່າເປັນບ່ອນທ່ອງທ່ຽວຂອງທາງສິງກະໂປເນາະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຄິດວ່າໜ້າຈະຜິດນັດກັນນິດໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ເພື່ອພວກເຮົາໜ້າຈະປ່ຽນແຜນໄປເປັນມື້ອື່ນເນາະ. ແຕ່ມື້ນີ້ດຽວພວກເຮົາສອງຄົນເນາະ ເຖິງແມ່ນວ່ານິໂຄຈະບໍ່ຢູ່ ແຕ່ພວກເຮົາສອງຄົນຈະພາທຸກຄົນເບິ່ງວ່າ ໂອເຄ ບັນຍາກາດຕອນຄືນຢູ່ທີ່ສິງກະໂປນີ້ເນາະ ມັນເປັນແນວໃດແທ້ເນາະ. ສຳລັບຕອນຄ່ຳຂອງມື້ນີ້ກໍພວກເຮົາໂຊກດີເນາະ ທີ່ວ່າຝົນບໍ່ຕົກລົງເນາະ ເພາະທີ່ຜ່ານມາແຕ່ລະຄືນຢູ່ທີ່ສິງກະໂປປະມານສ່ຳນີ້ກໍຈະມີຝົນຕົກລົງມາ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ເປັນຊ່ວງລະດູຝົນ ແລະອີກຢ່າງເວລາຢູ່ທີ່ສິງກະໂປກໍໄວກວ່າບ້ານເຮົາ 1 ຊົ່ວໂມງເນາະ. ຕົວຢ່າງດຽວນີ້ອາດຈະປະມານຈັກໂມງ 8 ໂມງເຄິ່ງຂອງເຮົາເນາະ ແຕ່ສິງກະໂປກໍປະມານ 9 ໂມງເນຍ ປະມານນັ້ນເນາະ.
ແລະສຳລັບຕອນນີ້ກໍຫຼັງຈາກທີ່ພວກເຮົາຍ່າງໆມາເນາະ ກໍມາເຈີຈຸດນີ້ເປັນຈຸດທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າໄດ້ມີການຈັດສະຖານທີ່ເພື່ອວ່າສະເຫຼີມສະຫຼອງຄຣິສມາດເນາະ ຢູ່ທີ່ສິງກະໂປ. ຄິດວ່າເປັນຫຍັງທີ່ອາດຈະສ້າງຄວາມປະທັບໃຈໃຫ້ກັບນັກທ່ອງທ່ຽວທີ່ວ່າມາທ່ຽວຢູ່ທີ່ສິງກະໂປເນາະ ກໍຄືເຮົາໄດ້ເຫັນວ່າບາງຄົນກໍພາຄອບຄົວແມ່ນຫຍັງມາໃນສະເຫຼີມສະຫຼອງວັນຄຣິສມາດຢູ່ທີ່ສິງກະໂປນີ້ເນາະ.
Jurong East and Tuas Link. Please mind the platform gap.
ແລະສຳລັບຕອນນີ້ກໍຢູ່ທີ່ລົດໄຟໃຕ້ດິນຂອງສິງກະໂປເນາະ ກຳลังຊິໄປມາຣີນາເບເນາະ ເປັນອີກຕື່ມສະຖານທີ່ທ່องเที่ยวຂອງສິງກະໂປທີ່ວ່ານັກທ່องเที่ยวຫຼາຍໆຄົນມາກໍຕ້ອງໄປໃຫ້ໄດ້ ແລ້ວກໍມື້ນີ້ເນາະ ຂ້ອຍເອງແລ້ວກໍນິໂຄ ແລ້ວກໍທາງໄອ້ຕູນເນາະ ພວກເຮົາສາມຄົນມື້ສຸດທ້າຍມື້ນີ້ ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງໄປກ່ອນ ເພາະວ່າມື້ອື່ນເຮົາຈະໄດ້ກັບບ້ານແລ້ວເນາະ.
You're too tall.
Next station, Marina Bay.
ຢ່າງໜ້ອຍມາຕ້ອງຖ່າຍຮູບເປັນທີ່ລະນຶກເນາະ.
With a lot of people and you just like
Change at this
ໂອເຄ ຮອດລະ Let's go. ທາງໃດ? ໂອເຄ ເດີນທາງໄປຕໍ່. ຕັ້ງແຕ່ມາສິງກະໂປນີ້ຍ່າງບໍ່ຢູ່ບໍ່ເຊົາຈັກເທື່ອເລີຍ ເກືອບທຸກມື້ເລີຍເນາະ. ທາງໄປຕໍ່ ເບິ່ງວ່າຕອນບ່ອນມາຣີນາເບນີ້ຈະເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຄົນຈະໜ້ອຍຈະຫຼາຍ. ສຳລັບໃຜທີ່ມາສິงคโปร์ກໍຢືມກັນແລ້ວກັນເນາະ ຕ້ອງໄປບ່ອນທີ່ວ່າບ່ອນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທີ່ຂຶ້ນຊື່ຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະ. ແຕ່ຄັ້ງນີ້ກໍເປັນຄັ້ງທຳອິດຂອງຂ້ອຍເນາະທີ່ມາສິງກະໂປ ແລ້ວຫວັງວ່າອາດຈະມີຄັ້ງຕໍ່ໄປ. <laughs> ເຢ້ ໝໍອີຮອດແລ້ວແມ່ນບໍ່? ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ໄປຢູ່ພຸ້ນ.
ສຳລັບວັນນີ້ກໍມໍ່ໆອີຮອດແລ້ວເນາະ. ຢູ່ທາງເບື້ອງຂວາຂອງພວກເຮົາກໍເປັນບ່ອນທີ່ວ່າຈຸດປະສົງທີ່ຈະໄປມື້ນີ້. ດີທີ່ວ່າພວກເຮົາມີນິໂຄນຳທາງເນາະມື້ນີ້ <laughs> ເພາະວ່າວັນນີ້ຜິດນັດກັນນິດໜຶ່ງ ແລ້ວກໍນິໂຄມາກ່ອນເນາະ. ມື້ນີ້ພວກເຮົາກໍເລີຍວ່າອາສາໃຫ້ນິໂຄເປັນຜູ້ນຳມາ. ວ້າວ
Yes.
So cool. ກໍສຳລັບຕອນນີ້ ຫຼັງຈາກທີ່ພວກເຮົາຍ່າງມາກໍມາຮອດຈຸດນີ້ເນາະ ບັງເອີນວ່າເປັນຈຸดໜຶ່ງທີ່ຄິດວ່າກໍຖືວ່າງາມພໍສົມຄວນເນາະ ເພາະວ່າເຕັມໄປດ້ວຍຕຶກເນາະທີ່ວ່າສູງ ແລ້ວກໍເອົາງ່າຍໆເນາະ ຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ມີ ແຕ່ວ່າ <laughs> ເກັບຖ່າຍພາບເປັນທີ່ລະນຶກໄວ້ເນາະ. ຕອນນີ້ໄອ້ຕູນເພິ່ນຄິດວ່າເພິ່ນຊິຖ່າຍເປັນພາບໄວ້ເປັນທີ່ລະນຶກກັນກ່ອນເນາະ ກ່ອນທີ່ພວກເຮົາຈະຍ່າງໄປທີ່ນັ້ນ. ນັ້ນ ອີກຕື່ມປະມານ 10 ນາທີກໍໄປຮອດແລ້ວ ສະຖານທີ່ທີ່ພວກເຮົາຈະໄປນະ. ອາກາດຢູ່ສິງກະໂປໃນຕອນນີ້ກໍຄັນຊິວ່າກັບຊ້ຳໆກັບລາວໆຢູ່ບ້ານເຮົາເນາະ ເພາະວ່າມັນຊ່ວງນີ້ເປັນຊ່ວງທີ່ວ່າເປັນຊ່ວງລະດູຝົນຢູ່ທີ່ສິງກະໂປ ແຕ່ຢູ່ບ້ານຂອງພວກເຮົາອາດຈະເປັນຊ່ວງຍາມໜາວແລ້ວເນາະ ເດືອນ 11 12 ແຕ່ວ່າ 11 12 ຢູ່ພີ້ ຊ່ວງເດືອນ 11 ນີ້ກໍເປັນຊ່ວງລະດູຝົນຢູ່ທີ່ສິງກະໂປ. ສະນັ້ນຕັ້ງແຕ່ມາກໍເຈີແຕ່ຝົນຕະຫຼອດເລີຍເນາະ. ເອົາແລ້ວ ສຳລັບຕອນນີ້ລົມແຮງຫຼາຍເນາະ ຄິດວ່າຝົນ ຫວັງວ່າຝົນຈະບໍ່ຕົກເນາະ. ເອົາລະ ສຳລັບຕອນນີ້ກໍໃກ້ຊິຮອດແລ້ວເນາະ ແຕ່ບັນຍາກາດຕອນນີ້ອາດຈະມືດໆແດ່ນິດໜຶ່ງ <laughs> ເພາະວ່າຍ່າງມາກໍໄກເຕີບເນາະ ອາດຈະຫອບໆແດ່. ມື້ນີ້ທ້ອງຟ້າເປັນໃຈໃນຕອນຄ່ຳ ຝົນບໍ່ຕົກ ມີເດືອນອອກມາໃຫ້ເຮົາເຫັນເນາະ ເດືອນເต็ມເລີຍ. ຈຸດນີ້ຄິດວ່າເປັນບ່ອນຖອດຮັກນະ ຄູ່ໜຸ່ມຄູ່ສາວຈະມານອນຢູ່ຕຽງຕົວນີ້ ແລ້ວກໍເບິ່ງດາວ ໂຄດໂຣແມນຕິກເລີຍນະ. ຄົນໂສດຫ້າມມາເດັດຂາດເນາະ ຕ້ອງມາເປັນຄູ່. ໜ້າຈະມາຮອດແລ້ວ. ເອົາລະເວີຍ ມື້ນີ້ໂຄບໍ່ຖ້າກໍຕ້ອງໄດ້ແລ່ນ. <laughs> ນີ້ໂຄໄປຊະລະ. ເອົາລະ ຄິດວ່າຕອນນີ້ມີການສະແດງຢູ່ທີ່ໜ້ານ້ຳ. ວ້າວ.
ເອົາລະ ເປັນຈັ່ງໃດແດ່ ທັงหมดກໍຖືວ່າເປັນພາບບັນຍາກາດເນາະ ທີ່ກູໄດ້ມີໂອກາດໄປທ່ຽວທ່ອງທ່ຽວທີ່ປະເທດສິງກະໂປເນາະ. ບອກເລີຍວ່າເປັນປະສົບການຊີວິດອັນລ້ຳຄ່າຂອງກູເລີຍເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນຄັ້ງທຳອິດທີ່ອອກນອກປະເທດທີ່ໄກ ໄກທີ່ສຸດ ຂ້າມປະເທດ ຂ້າມທະເລ <laughs> ກັນເລີຍທີດຽວເນາະ ກ່ອນທີ່ຈະໄປຮອດສິງກະໂປນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍທ່ານໃດທີ່ວ່າເຄີຍມີປະສົບການໄປສິງກະໂປ ກໍສາມາດທີ່ຈະແລກປ່ຽນກັນເຂົ້າມາໄດ້ເດີ້ເນາະ ແລ້ວກໍສາມາດທີ່ຈະຄອມເມັນມາບອກກັນແດ່ເດີ້ເນາະ. ແລ້ວກໍອີກຢ່າງໜຶ່ງ ຕອນທີ່ກູໄປສິງກະໂປເນາະ ເປັນໜຶ່ງໃນປະສົບການທີ່ວ່າໄປສິງກະໂປເນາະ ຕອນນັ້ນຄືເປັນຄັ້ງທຳອິດທີ່ໄປເດ້ ກໍພາກັນໄປຊອກກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າກໍເລີຍວ່າ ພໍດີມັນມີຮ້ານຂ້າງທາງ ແຕ່ວ່າຮ້ານຂ້າງທາງເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຄືເຮົາທຸກຄົນ. ຕອນນັ້ນຕາມທີ່ກູຈື່ໄດ້ກໍຄື ກູຈະກິນເຂົ້າ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າດອກ ກິນຂາໄກ່ງວງ <laughs> ໜຶ່ງຊິ້ນ ແລ້ວກໍຈະມີເບຍຕ່າງໆກັບໝູ່ຫັ້ນແຫຼະ. แล้วก็พอเขาเช็คบิลออกมาก็จะตกอยู่ประมาณ 90 กว่าดอลลาร์ เป็นเงินของสิงคโปร์อะ มันก็จะแพงอยู่นะ ตอนนั้นก็ประมาณ 7-8 แสนกีบนะ ถ้าช่วงตอนนั้นก็คือเป็นเรทดอลลาร์ มันก็ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่สูงเหมือนปัจจุบันนี้ทุกคนเนาะ นั่นแหละคือประสบการณ์ คือถ้าไปสิงคโปร์อย่าสุ่มสี่สุ่มห้าไปนั่งทานนะครับทุกคน <laughs> คือต้องหาร้านดีๆก่อน แล้วก็หากใครที่ชอบแบบเป็นนั่งชิลๆ นั่งทานแบบอาหารริมทาง อาหารจานเดียวก็มันจะมีอยู่ที่ใต้ดินที่ห้างของเขานะครับ ก็จะมีราคาไม่ค่อยแพง แต่ว่าน้ำ ถ้าหากว่าเป็นน้ำที่โน่นก็จะตกอยู่ขวดละประมาณ 4 ดอลลาร์ได้มั้ง ผมจำไม่ได้ละ มันก็นานแล้วเนาะ ตั้งแต่ 2018 2019 20 21 22 23 24 ก็ผ่านมาประมาณ 7 ปีได้นะครับทุกคน นั่นแหละ เอาละ คลิปนี้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะ หากว่าติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ